สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมมาแนะนำ Toyota Smart Cab ปี 2019 นะครับสำหรับคันนี้ ตัว 2.4 ตัว J Plus นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะ คันนี้ เลขไมล์123,000 นะครับผม แซมบอกเลยว่าคันนี้สวยโคตรๆนะ บอกเลยว่าสวยโคตรๆเดิมสนิททั้งคันเลย ช่วงล่างสะอาดนะครับ รับรองเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ แซมแจ้งราคาก่อนเลยครับ 354,000 บาทนะครับ 354,000 บาท เลขไมล์123,000 นะ ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะครับ แล้วก็ไม่น้อยนะครับ ตกวิ่งปีละ 24,000 เท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะ มาลองดูในส่วนของสำเนาเล่มก่อนเลยนะครับ นี่ ปี 2019 นะครับ ปี 2019 จดกระบะบรรทุกไม่มีหลังคานะครับผม 150 แรงม้าเหมือนเดิม 2,400 ซีซีนะครับ คันนี้นะ มาดูห้องเครื่องก่อนเลย 150 แรงม้านะ นี่นะ ฝาเดิมๆกริบกริบเลย ดูอ่ะพามาดูสติกเกอร์ก่อนดูครับ ดูสติกเกอร์สวยๆนะ เนี่ยลูกค้าดูรูกลมๆเนี่ยรูกลมๆคมๆนะเนี่ย เม็ดอาร์คจากโรงงานเนี่ยชัดเจนมากๆนะ ดูครบครบครบเลยนะครับผม แล้วก็เราก็ตรวจสอบยาแนวเนี่ย อันนี้คือยาแนวจากโรงงานนะครับ ตรงแนวเลยดู เนี่ยดูตรงเลย ไม่มีขาดหายไปนะ เราก็ recheck ก็ได้ครับว่าเอาเล็บจิกไปนี่เล็บจิก เดี๋ยวนะเล็บจิก ก็จะเห็นเล็บของแซม แต่ว่าอาจจะไม่ชัดนะ นี่นะแต่ว่าฝาเดิมๆแน่นอนนะ อ่ะเรา recheck อีกก็ได้นี่นะน็อตไม่ขยับเลยนะครับผม แล้วเราก็ดูเนี่ย ดูด้านในตัว L นะนี่ตัว L ชัดเจนนะตัว L นี่ดูซอกแก้มด้านในเห็นไหมครับ ชัดเจนสวยงามนะ เพื่อความแน่ใจเราก็มาเปิดแก้มซ้ายก็ได้นี่นะครับ ดูเนี่ยแก้มซ้ายชัดเจนนะครับนี่หัวน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตไม่ล้มนะครับผมเปิดอีกทีนึงดูนี่ชัดเจนนะ สวยงามนะครับผม แล้วเราก็ดูตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์ใสๆอยู่เนี่ยยังอยู่นะ ถ้าเกิดเราเอานิ้วลูบๆไปเนี่ยมันจะมีเหมือนสะดุดสะดุดอยู่เนี่ย ถ้ามันเรียบๆไปเลยเนี่ยแสดงว่ามีการทำสีมาแน่นอนนะ อันนี้ยังอยู่สติกเกอร์ใสๆมีไว้เพื่อนี่ครับกันเนี่ยกันลูกยางตัวเนี้ยมากระแทกกับตัวถังรถยนต์นะ ต้องมีทุกคันต้องมีแบบนี้นะ บอกเลยนะ มาดูห้องเครื่องต่อ ดู อันนี้รถยังไม่มีการในเรื่องของสปานะครับ ก็ยังมีรอยการใช้งานอยู่นะ เครื่องยนต์เสียงนิ่งๆเลย นี่คือสตาร์ทรถแล้วนะ นิ่งๆเลย ดูสติกเกอร์มกดูแผ่นเพจดู เรียบเนียนเลยนะครับดู ลองดูอันนี้ลงท้ายด้วยชัสซีนะครับ frame number อาจจะไม่ชัดนะมันสะท้อนนิดนึงเนี่ยอ่ะ 1 1 1 3 1 1 3 4 3 1 2นะอ่ะลองดูตรงนี้ของแซม 1134312นะครับเดิมๆนะครับ ลองดูซอกข้างในเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีเม็ดอาร์คอยู่เนี่ยซอกอยู่ด้านในนะครับเนี่ยก็ชัดเจนแล้ว นะครับคานเดิมๆแน่นอนนะครับ พวกน็อตไฟหน้าเนี่ยสวยงามนะครับคมๆกลมๆรูคมๆเนี่ยพุกยึด เนี่ยตัว L ชัดเจนเลยนะครับชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่ล้มเนี่ย พุกยึดกับตัวแผงหม้อน้ำเนี่ยครบทุกตัวนะเนี่ยสติกเกอร์ สวยงามอยู่สวยงามเนี่ย ดูสีที่แต้มเนี่ย ตัวหม้อพักเนี่ยยังอยู่เลยนะครับเนี่ยยังอยู่สวยงามนะ เนี่ยพวกนี้ต่างๆเนี่ยสีแต้มเนี่ยยังอยู่เลย ไม่เคยไขเลย นะครับสวยงามจริงๆ หรือถ้าให้ชัวร์เราดูนี่ก็ได้นะครับเนี่ย ตัวที่ยึดกับตัวหม้อน้ำเนี่ยน็อตเนี่ยหัวไม่ล้มเลยนะครับ ตัว R ชัดเจนนะดูรูคมๆกลมๆนะครับเนี่ย สีแต้มจากโรงงานยังอยู่ครบๆเลย อ่ะเพื่อความชัดเจนเนี่ยด้านข้างเห็นไหมครับ แผงหม้อน้ำเนี่ยหัวยังไม่ล้มเลยนะครับชัดเจนนะครับผม มาตรวจสอบสวยงามสมบูรณ์นะครับผม เรียบๆเห็นไหมครับมีตัว 3R ด้วย ชัดเจนนะครับผม มาดูฝากระโปรงหน้ากันต่อ นะครับหัวน็อตสวยงาม หลบก่อน นี่โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะ นี่ตัว R เมื่อกี้ฝั่งเมื่อกี้ตัว L แล้วนะคราวนี้ตัว R ละ ปั๊มลมสวย นะครับเบรก ABS สวยนะ ดู ห้องเครื่องก็สวยนะครับดู นี่นะให้ดู เนี่ยหัวน็อตตรงเนี้ย เนี่ย ถ้ามีสนิมเนี่ยสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับถ้าช่วงล่างเป็นสนิมเนี่ยพวกหัวน็อตเนี่ยถ้าเป็นสนิมเนี่ยคือช่วงล่างเริ่มมีปัญหาละเนี่ยนะครับผม แต่ว่าคันนี้สวยจริงๆเดี๋ยวแซมพาวิวช่วงล่างอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะรีเช็คด้านนี้อีกนิดนึง สวยนะสวยงาม นี่นะสวยเลยสวยเลย นะครับผม ลองปิดฝากระโปรงหน้านิดนึง นี่ครับเต็มเต็ม หล่อๆนะคันนี้นะ354,000นะ354,000นะ มา ลองดูยางก่อนยางเป็นของ Goodyear นะครับผมปี 2021 สัปดาห์ที่ 38 นะ เป็นล้อกระทะนะครับสำหรับตัวนี้นะตัว J พัทนะครับ 2.4 J พัทนะครับผม ภาษี 30 สิงหายังไม่ขาดนะ 30 สิงหานะครับผม กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะแต่ว่ามือเปิด เป็นสีดำด้านนะครับผม มา เปิดแคปให้ดูเลย นี่นะด้านในเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับผมเบาะผ้านะแผงข้างเหมือนเดิมครับเป็นแบบผ้านะ เดี๋ยวเราฟอกเบาะให้นะครับผมรวมไปถึงเบาะนั่งนี่เดิมๆนะอันนี้เดิมๆอยู่ นะครับผมเก็บงานให้ถุงลมนิรภัย คู่หน้านะตัวนี้ถุงลมคู่หน้านะ มาลองดึงโอ้โห แน่นมากอ่ะนี่โห โคตรคมเลยครับเนี่ยอ่ะ ชัดเจนนะ เดิมๆจริงๆนะคันนี้ มาลองดู ซอกด้านในนะดูสวยงามอยู่เลยชัดเจนนะ สวยงามหัวนน็อตไม่ล้มเลย นะครับ ไม่ล้มเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สมบูรณ์เลยนะครับผม ผ้าหลังคายังสะอาดอยู่นะ นี่ครับผมก็เหมือนเดิมครับ CD ช่องใส่ตัว USB AUX 3.5 มิลนะ แอร์เป็นแบบ แมนนวลนะครับผม เกียร์เดินหน้า 6 สปีดนะอันนี้ชัดเจนนะ 6 สปีด นะครับผม มาต่อด้านหลังกันนิดนึงอ่ะ นี่นะครับไม่มีแครี่บอยนะตัวนี้เป็นแบบไม่มีแครี่บอยแคปไม่มีแครี่บอยนะ นี่ดู ช่วงล่างดำปืดเลย ไม่มีสนิมนะไม่มีสนิมเลยเนี่ยถ้าสนิมมันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นตรงพวกรอยต่อพวกนี้ก่อนนะตรงหัวน็อตหรือว่าช่วงนี้ นะไม่มีสนิมนะ สวยงามมาก มาดู แหนบเนิบสะอาดสวยเลยดำปืดเลยนะครับผม ดูอีกฝั่งนึง ดูท่อไอเสียครับขาวเลย เนี่ย สวยมากบอกเลยคันนี้สวยมากนะครับ นี่ นะครับผม ด้านท้ายเดิมๆนะดูเม็ดอาร์คอยู่เดิมๆนะคมๆเลยสีแต้มหัวน็อตยังอยู่ 4R ก็ยังอยู่นะชัดเจน เนี่ย ดูคมๆแล้วก็ เม็ดอาร์คอยู่ยังอยู่ครบๆเลยนะ นี่นะ อีกฝั่งหนึ่งต้องหน้าตาเหมือนกันนะดูนะครับนี่หัวน็อต สวยงามมาก นี่ 4R นะครับ เนี่ย เดิมไม่รู้จะเดิมยังไงแล้วครับคันนี้ การันตีได้เลยครับหน้าเดิมหลังเดิมช่วงล่าง แห้งๆนะ นี่ดูเลขซีสวยงาม134312นะ134312สวยจริงๆมาต่อ ฝั่งคนขับบ้าง อ่ะดึงก่อนเลย โอ้โหนี่ก็แน่นอยู่เลยครับเนี่ยดู คมมากเนี่ยครับ รูกลมๆคมๆสวยๆนะครับ นี่อีกนิดนึงเนี่ยเห็นไหมครับดูหัวน็อตเนี่ยไม่ล้มเลย เนี่ย เดิมทั้งคันเลยครับบอกเลย เบาะล้อ เบาะ แคปสวยๆเครื่องมืออยู่ครบไหม โอ้นี่ครับ มีแม่แรง นะครับ เครื่องมือฉุกเฉินเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมมา ดูเลขไมล์กันนิดนึง 123,476 กิโลเมตรที่ใช้งานไปเลขไมล์แท้ๆเลขไมล์จริงๆแน่นอนนะครับไม่มีกอไมล์นะครับแน่นอนดู เนี่ยเช็คระยะครั้งต่อไป 131,000 นะนี่ครั้งต่อไปที่ต้องเช็คระยะนะ นี่เนี่ยศูนย์โตโยต้าชัดเจนนะครับผม โอ้สวยงามแต่ว่าคันนี้แซมบอกก่อนกุญแจมีรีโมทให้1ดอกนะคันนี้ ส่วนอันนี้เป็นกุญแจ ล็อก เบรก หรือว่าล็อกคลัตช์เนี่ยล็อกน่าจะล็อกเบรกนะนี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าล็อกเบรกหรือล็อกคลัตช์นะมีให้2ดอกแต่รีโมทมีให้1ดอกนะ ตามนี้นะครับผม สวยงามมากคันนี้ดูเนี่ย สติกเกอร์ลมยางเนี่ย ไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยนะ ขออนุญาตแนะนำเลยคันนี้นะเอาอีกนิดนึง กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะ อัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะกระจกด้านข้างนะพับไฟฟ้า นี่นะครับพับไฟฟ้า แล้วก็ปรับทิศทางก็เป็นแบบไฟฟ้านะ สนใจยังไงโทรเลยนะครับคันนี้086นะ354 3692 086 354 3692นะครับตัว Smart Cab ตัวเตี้ย 2.4 J+ นะครับ เลขไมล์ 123,000 ราคา 354,000 บาท 354,000 บาทนะ ซื้อเงินสดก็จบราคานี้เลยนะครับ 354,000 บาทนะครับฟรีค่าโอนให้ด้วยนะ ใครสนใจโทรมา 086 354 3692 นะครับ 086 354 3692 นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเอื้อมนิ้วยาวๆกดไลค์กดแชร์แซมดูเดอร์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ